สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น จะเห็นได้ว่า คนที่เป็น คนในวงการบันเทิง หรือว่าบุคคลที่มีความเคลื่อนไหวทางสังคมแล้วก็จะได้รับการจับตา จับจ้อง ได้ออกมาพูดถึง ความรักต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ความรักความศรัทธา ที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่ 9 กันอย่างต่อเนื่อง หลายคนนั้นแสดงออกอย่างชัดเจนนะครับว่ารู้สึกอย่างไร กับในหลวงรัชกาลที่ 9 แม้ว่าบางคนนั้น ถูกทัวร์ลงถูกตั้งคำถาม แต่ก็ไม่หวั่น เพราะว่า ความรักที่มีต่อพระองค์ท่านนั้น มันอยู่เหนือสิ่งอื่นใด รักโดยไม่ต้องสงสัย รักโดยไม่ต้อง สร้างเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น ล่าสุดครับ คุณต๊อดปิติภิรมย์ภักดี ก็ได้ใช้พื้นที่ส่วนตัว ผ่าน Instagram นะครับ แสดงจุดยืนถึงความรักที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยการโพสต์รูปของตัวเองโชว์รอยสักบนหน้าอกที่สักว่า รัชกาลที่ 9 สั้นๆแต่นี่ครับเป็นความชัดเจนเรียกว่าไม่พูดเยอะ พร้อมกับใส่แคปชั่นเป็นอีโมจิรูปหัวใจสีเหลืองด้วย นะครับแน่นอนครับ เป็นแบบนี้เนี่ยหลายคนนั้น ก็อาจจะ ไม่ค่อยพอใจมากนัก นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ คุณต๊อดปิตินั้นเนี่ยนะครับ ก็เคยตั้งคำถาม ไปยังรัฐบาล ไปยังสบคนะครับเรื่องของวัคซีน ตอนนั้นหลายคนก็ออกมาชื่นชมโดยเฉพาะบรรดากลุ่มคนที่ต่อต้านรัฐบาล ก็ออกมาชื่นชมคุณต๊อดปิติ ในขณะที่บรรดาฝ่ายที่สนับสนุนรัฐบาลนั้นก็ออกมาต่อว่าต่อขาน คุณต๊อดปิติ กันอย่างต่อเนื่อง แต่นี่แหละครับ ไม่ว่าอะไรก็ตาม สิ่งที่มันอยู่เหนืออื่นใดทั้งหมดทั้งมวล ที่แสดงให้เห็นชัดเจนนั่นก็คือความรักต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับดังนั้นต้องแยกให้ออกว่า รัฐบาลก็คือการเมือง นะครับสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นคือความรักความศรัทธา ที่คนไทยมีต่อสถาบัน แล้วอย่าลืมว่าสิ่งสำคัญนั่นคือพระองค์ท่าน ทำ นะครับพัฒนา ให้ประเทศไทยมามากขนาดไหนตรงนี้แหละก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ อยากจะให้ทุกคนนั้นแสดงออกถึงความรักที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็ช่วยกันบำรุงรักษา ช่วยกันดูแล สถาบันพระมหากษัตริย์ให้คงอยู่คู่กับสังคมไทย ต่อไปอย่างยาวนานครับ